สวัสดียามเช้าครับผม วันนี้ผมจะพาไปดูห้องเก็บของนะครับเมื่อวานเอ่อคลิปก่อนนี้ผมทำห้องเก็บของยังไม่เสร็จดีนะครับ ตอนนี้เสร็จแล้ว เราพาไปดูกันเลยครับ เอาก่อนจะไปดูนะดูไอ้ผักผมก่อนครับนี่ก็เป็น ผมหว่าน ใบตะเภาไว้ไม่รู้มันจะออกเปล่ารู้พวกนี้เป็นหญ้าหรือใบตะเภาแล้วใบแหลมๆนี่ไม่น่าใช่นะ แต่ตรงนี้เป็นสะระแหน่ครับกำลังออก น้องสวย ตรงนั้นเป็นไอ้ ใบโหระพาครับ ผมเพิ่งรดน้ำไปเมื่อกี้นี่เองนะครับ ไปดูไปดูไอ้ ต้นมะกรูดผมก่อน นี่ แทมนี่ครับ นี่ต้นชะอมต้นแรก ขึ้นมาแล้ว อันนี้ต้นที่สอง อันนี้ก็ต้นที่สามต้นชะอม อันนี้ครับไฮไลท์เขาอยู่ตรงนี้ครับนี่ ต้นใบมะกรูดครับผม สวยงามแล้ว ต้องปุ๋ยมาใส่นิดนึง อันนี้ต้นใบตะไคร้ครับผม อันนี้ต้นผักชะอม แล้วนี้ก็ ต้นอะไรเอ่ยโอ้โหกำลังแตกอยู่ข้างนอกเนี่ยข้างบนมันตายครับผมมันต้องตัดทิ้ง นี่แตกหน่อมาแล้วครับ นี่เขาเรียกว่าต้นผงชูรสผมก็เพิ่งเพิ่งได้ยินนี่แหละเขาให้มา เชิดใน Google Google ดูก็เห็นอยู่ครับเป็นต้นใบผงชูรส เป็นคนอีสานเขากินกัน ใส่ต้มไก่ครับอร่อย นี่เป็นผักชะอม อันนี้ก็ต้น ตะไคร้นะครับมีสองสามกอสี่หนึ่งกอสองกอสามกอสี่กอห้ากอหกกอแล้วครับ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับเพราะมันเพิ่งผ่านพ้นหน้าหนาวมานะครับ ไปดูนั้นดีกว่าไปดูห้องเก็บของผมดีกว่า น้องโบนัสยังไม่มานะครับนางเอกของเรายังไม่มาเลย นี่ไปดูห้องเก็บของก่อน เพิ่งทำไปวันนั้นนี่เองหมดไปเท่าไหร่นะหมดไป สาม สามหกสิบแปด สามหมื่นสี่หมื่น หมดไปประมาณห้าหมื่นบาทครับ ห้องเดียวเนี่ย นี่ นี่ลงเก็บรถนี่จะเอาทำเป็นคาราโอเกะครับเดี๋ยว เดี๋ยวแฟนของปุ๊กกี้จะเอาทีวีมาติดให้ ในห้องนี้ อันนี้ครับนี่เสร็จแล้วที่ต่อเติมมาเดี๋ยวผมเปิดให้ดู ดูข้างใน ข้างในผมบูด้วย ยังไม่เสร็จดีเหลือนิดหน่อย อ่าเข้าไม่ได้ นี่ กว้างไหมล่ะ นี่เก็บโอ้ แมงมุมจะเข้ามาใหญ่อยู่แล้วเหรอไม่ทันไรจับตายไปเลยอ่ะนี่ อ๋อ เดี๋ยวต้องไม้กวาดมากวาด อันนี้มันเหลือครับผมจะเอาใส่ข้างฝานี่เลยเนี่ย ใส่แบบนี้เลย ใส่ตัดยัด นี่ก็ตัดยัดให้ผมโอ้ประตู ตัดยัดพวกนี้หนึ่งสองสามตัดยัดไปก่อน กันความร้อนครับเนี่ย เพดาน ฝ้าเพดาน แต่ระยะข้างฝานี่ไม่ต้อง เราไม่ต้องใส่น็อตมัน ตัดยัดตัดยัด นี่ ผมก็จะเอาเส้นผัดไทยเส้นผัดซีอิ๊วเอาซอสต่างๆไว้ตรงข้างในนี่หมดเลย ผมจะเอาจาก ในโรงรถมาไว้ตรงนี้ นี่เป็นเชลฟ์ แข็งแรงหรือเปล่านะ แข็งแรงอยู่นะ โอเคแข็งแรงอยู่ ต้องอะไรมาตัด ต้องหาคัตเตอร์มาตัดครับ วัดช่องนี้เนาะ ช่องนี้แล้วก็ตัดใส่ ไม้ โอเคนะครับก็ประมาณนี้ครับห้อง ห้องเก็บของ หมดไปแล้วห้าหมื่น ครับก็ให้ดูแค่ห้องเก็บของนะครับวันนี้ ส่วน คลิปหน้าก็ จะมีแผนการเดินทางไปไหนนั้นก็คอยติดตามชมนะครับ คลิปนี้ก็ ให้มาดูแค่นี้ก่อนนะครับ อัปเดตอัปเดต อัปเดตการทำห้องเก็บของครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว ครับสำหรับคลิปนี้ก็ พอแค่นี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมล่ำลาบรรยากาศนี้ไป อ่าบรรยากาศดีครับตอนเช้านี้ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ เดี๋ยว คลิปหน้านี้เรามีแผนการเดินทางไปที่แทมป้านะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะไปที่ไหนกันบ้าง มีแผนว่าจะไป ซื้อของที่ห้างห้างดังนะครับแล้วก็ จะไปแวะกิน ไอ้อะไรนะ เนื้อย่างเกาหลี ไม่รู้ว่าเป็นเกาหลีจริงหรือเปล่าเกาหลีจีนครับ อันนี้ก็ที่เผาขยะผมเนี่ย ยังไม่ได้เผาเลยเนี่ยขยะเศษไม้วันนั้น เดี๋ยวก็ต้องเผาแล้วล่ะ โอเคนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ